ตลาดรถอเนกประสงค์ขนาดเล็กหรือ mini MPV ในประเทศอินโดนีเซีย ถือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลกแห่งหนึ่ง นั่นทำให้ตลาดนี้กลายเป็นสมรภูมิการแข่งขันที่ร้อนแรงที่สุดด้วยเช่นกัน ด้วยตัวเลือกที่หลากหลาย เกินกว่าจะจินตนาการในมุมมองของคนไทย ทั้งนี้ก็เพราะว่า อินโดนีเซียมีจำนวนประชากรมากกว่า 260 ล้านคน มีอัตราการเติบโตสูงอย่างต่อเนื่อง และกำลังจะกลายเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจของโลกในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า และที่สำคัญชาวอินโดนีเซียเน้นการใช้งานรถที่มีราคาไม่สูงมากนัก รองรับผู้โดยสารได้จำนวนมากและประหยัดน้ำมัน ทำให้รถประเภท mini MPV ตอบโจทย์คนกลุ่มนี้ได้ตรงจุด ในปัจจุบัน ตลาดรถอินโดนีเซียมีรถ mini MPV หลากหลายรุ่น โดยมี Mitsubishi Xpander เป็นผู้นำ ด้วยส่วนแบ่งตลาดอยู่ที่ 35.7% ทำยอดขายได้ถึง 5,708 คัน ในเดือนมกราคมที่ผ่านมา แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ Mitsubishi พอใจในสิ่งที่เป็นอยู่ ล่าสุด เว็บไซต์ AutoNet Max ของอินโดนีเซีย เปิดเผยโดยอ้างอิงจากแหล่งข่าวภายในที่เชื่อถือได้ว่า Mitsubishi Motor Krama Yudha Sales Indonesia เตรียมเปิดตัวรถ SUV ขนาด 7 ที่นั่งรุ่นใหม่ ที่ใช้พื้นฐานของ Xpander ในงาน Gaikindo Indonesia International Auto Show 2019 ที่จะเปิดฉากขึ้นในวันที่ 18 กรกฎาคมศกนี้ เพื่อแข่งขันกับรถอเนกประสงค์สไตล์ SUV อย่าง Toyota Rush, Daihatsu Terios และ Honda BRV การวางตำแหน่งทางการตลาดที่ใกล้เคียงกันของรถ mini MPV ในประเทศอินโดนีเซีย อาจจะทำได้ง่ายในสภาพตลาดที่มีขนาดใหญ่มาก แต่สำหรับประเทศไทยแล้ว การมีตัวเลือกที่มีการใช้งานแทบจะไม่แตกต่างไปจาก Xpander ที่ Mitsubishi พยายามสื่อสารว่าเป็นรถ crossover มาตั้งแต่ต้น อาจจะถือว่าเกินความจำเป็นสำหรับเมืองไทย และการที่ Mitsubishi ได้เคยประกาศแผนงานในไทยสำหรับปี 2019 ว่า จะมีการเปิดตัวรถรุ่นใหม่หนึ่งรุ่นที่ไม่เคยจำหน่ายในไทยมาก่อนในปีนี้ทำให้ SUV รุ่นดังกล่าว มีโอกาสน้อยกว่ารุ่น Eclipse Cross หรือ RVR เสียอีก ซึ่งทั้งสองรุ่นหลังน่าจะตอบโจทย์คนไทยได้ดีกว่า